ลำทับช้างงาม นามพระเศวต กาแฟวิเศษ เขตดินอุดม ยินดีต้อนรับสู่องค์การบริหารส่วนตำบลลำทับ ตำบลลำทับ เป็นตำบลหนึ่งในเขตการปกครองของอำเภอลำทับ ได้แบ่งการปกครองออกเป็น 9 หมู่บ้าน ตั้งอยู่เลขที่ 291 หมู่ที่ 4 ตำบลลำทับ อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ อยู่ห่างจากอำเภอลำทับประมาณ 5 กิโลเมตร และห่างจากจังหวัดประมาณ 65 กิโลเมตร ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลลำทับ มีพื้นที่ทั้งหมด 45,155 ไร่ หรือ 72.24 ตารางกิโลเมตร อาณาเขต ทิศเหนือ ติดต่อกับอำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช และอำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ ทิศใต้ ติดต่อกับอำเภอวังวิเศษ จังหวัดตรัง ทิศตะวันออก ติดต่อกับตำบลดินอุดม และตำบลดินแดง ทิศตะวันตก ติดต่อกับตำบลทุ่งไทรทอง ลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะส่วนใหญ่ประกอบด้วยพื้นที่ภูเขา และที่ราบค่อนข้างสูง พื้นที่ลักษณะเป็นลูกคลื่น มีความลาดชัน อยู่ทางตอนใต้ของตำบล การปกครอง จำนวนหมู่บ้านในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลลำทับ มีจำนวน 9 หมู่บ้าน หมู่ 1 บ้านทรายขาว หมู่ 2 บ้านนาพรุ หมู่ 3 บ้านหนองปง หมู่ 4 บ้านพรุขี้กา หมู่ 6 บ้านควนทราย หมู่ 7 บ้านย่านอุดม หมู่ 8 บ้านไร่คอก หมู่ 9 บ้านภูผา หมู่ 10 บ้านควนเจริญ ประชากร ประชากรทั้งสิ้น 5,464 คน หรือ 2,022 ครัวเรือน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางการเกษตร เช่น ปาล์มน้ำมันและยางพารา องค์การบริหารส่วนตำบลลำทับ มีโครงสร้างพื้นฐานที่ครบครัน มีส่วนงานราชการในการบริหารงาน พร้อมต่อการบริการประชาชน องค์การบริหารส่วนตำบลลำทับ กำหนดยุทธศาสตร์สร้างคุณภาพชุมชนเพื่อชีวิต และความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนชาวตำบลลำทับ ด้วยการวางยุทธศาสตร์ไว้ 6 ยุทธศาสตร์ดังนี้ ยุทธศาสตร์การพัฒนาคุณภาพชีวิตสู่สังคมน่าอยู่ ยุทธศาสตร์ด้านศิลปะวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นและการท่องเที่ยว ยุทธศาสตร์ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ยุทธศาสตร์การบริหารจัดการ ยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ยุทธศาสตร์ด้านการเกษตรที่ยั่งยืน เมืองน่าอยู่ สาธารณูปโภคครบถ้วน เกษตรกรรมยั่งยืน